ในช่วงที่มีการเปิดตัวนาวาร่าที่เมืองไทย นิสสันก็ได้ทำการเปิดตัวรถกระบะรุ่นนี้ในบางประเทศไปพร้อมกันด้วย หนึ่งในนั้นก็คือเม็กซิโก ที่นิสสันเปิดตัวนาวาร่ารุ่นปรับโฉมใหม่ในชื่อ Frontier ซึ่งใช้ดีไซน์ทั้งภายในและภายนอก ในแบบเดียวกันกับนาวาร่าของไทย นั่นทำให้มีการคาดการณ์ว่า All New Nissan Frontier ที่จะเปิดตัวในสหรัฐอเมริกา จะมีรูปโฉมในแบบเดียวกันกับนาวาร่า อีกทั้งภาพ spy shot และทีเซอร์ของ Frontier ที่มีการเผยแพร่ไปก่อนหน้านี้ ก็แสดงเห็นบางส่วนที่เชื่อได้ว่า รถกระบะทั้งสองรุ่นจะมีหน้าตาเหมือนกันทุกอย่าง แต่ล่าสุดวันนี้ นิสสันได้เปิดตัว All New Frontier โฉมใหม่ปี 2022 ที่มาพร้อมภาษาการออกแบบเดียวกันกับ Navara รุ่นล่าสุด แต่มีความแตกต่างกันในรายละเอียด ทำให้ได้ข้อสรุปว่า ทั้ง Frontier และ Navara โฉมใหม่ มีความคล้ายคลึงกันเท่านั้น ไม่ได้เหมือนกันในทุกกระเบียดนิ้ว Nissan Frontier โฉมใหม่มาพร้อมตัวถังที่ยาวขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง 5 นิ้วด้วยกัน แต่โครงสร้างตัวถังยังเป็นขนาดเดิมที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ ระยะฐานล้อก็มีขนาดเท่าของเดิม และขุมพลังก็ยังเป็นเครื่องยนต์ V6 ความจุ 3.8 ลิตร ที่เพิ่งมีใช้ใน Frontier รุ่นปี 2020 ที่ผ่านมา โดยให้กำลังสูงสุด 310 แรงม้า ที่นิสสันเคลมว่าทรงพลังที่สุดในคลาส ส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 381 นิวตันเมตร จับคู่กับระบบส่งกำลังที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด ในเรื่องของการออกแบบรูปโฉม Nissan Frontier ใหม่ มาพร้อมดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถกระบะรุ่น Hard Body ในยุคทศวรรษที่ 80-90 ที่มีความเป็นเหลี่ยมสันทรงกล่องในสไตล์อเมริกัน แตกต่างจากนาวาร่าที่มีการผสมผสานเส้นสายที่มีความโค้งมนเข้าไปด้วย ในแบบรถยนต์จากญี่ปุ่นหรือยุโรป กระจังหน้าเป็นแบบ interlock สีดำเหมือนกับของนาวาร่าแต่มีความหนาน้อยกว่า ทำให้กันชนหน้ามีความโดดเด่นขึ้นมา ในขณะที่ดีไซน์ของกรอบไฟหน้าที่มาพร้อมไฟ LED ก็ดูคล้ายกัน แต่ดูเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามากกว่าของนาวาร่าที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เบ้าไฟตัดหมอกมีขนาดเท่ากับกรอบไฟตัดหมอกพอดิบพอดี ต่างจากนาวาร่า ที่มีเบ้าไฟตัดหมอกขนาดใหญ่กว่า และเป็นสีดำแนวตั้ง กันชนหน้าของ Frontier ยังมาพร้อมแผ่นกันกระแทกด้านใต้ ซึ่งเป็นส่วนที่สังเกตเห็นได้ชัด ส่วนด้านข้าง Frontier ใหม่จะมีความยาวมากกว่านาวาร่าอย่างชัดเจน อีกจุดหนึ่งที่รถทั้งสองรุ่นมีความแตกต่างกันก็คือ ดีไซน์ของกรอบไฟท้าย ที่นิสสันใช้ดีไซน์ที่ฉีกแนวออกไป จากทั้งนาวาร่าและไททันซึ่งเป็นรถกระบะขนาด full size ทำให้ Frontier ใหม่ มีความเป็นเอกลักษณ์อย่างชัดเจน เมื่อมองจากทางด้านหลัง นิสสันพยายามออกแบบให้ห้องโดยสารภายในเป็นที่ที่ให้ความผ่อนคลาย สะดวกสบาย และใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีพื้นที่จุสัมภาระข้างประตูหน้าขนาด 6.5 ลิตร ประตูหลังขนาด 5.7 ลิตร โดยเบาะนั่งคู่หน้าเป็นแบบ Zero Gravity ที่จะช่วยลดอาการเมื่อยล้าหากมีการโดยสารเป็นเวลานาน ฐานพวงมาลัยก็มีการปรับแต่งให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมในการควบคุมรถมากกว่าเดิม ระบบ Infotainment มาพร้อมจอแสดงผลระบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วแบบใหม่ ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เป็นมาตรฐาน ส่วนจอแสดงผลการขับขี่เป็นขนาด 7 นิ้ว Nissan Frontier ใหม่มาพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลังและ All Wheel Drive ให้เลือก โดยมีระบบช่วยในการออกตัวขณะขึ้นทางลาดชัน และระบบช่วยควบคุมรถขณะลงทางลาดชัน เป็นฟีเจอร์มาตรฐาน พร้อมระบบอื่นๆ เป็นออปชั่นให้เลือก แต่สำหรับรุ่น Pro 4X จะมี Diff Lock ไฟฟ้ามาให้ รวมถึงโช้คอัพแบบออฟโรดจาก Bilstein และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ เพิ่มความมั่นใจในการบุกตะลุย สำหรับระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ ด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อน มีเหล็กกันโคลงทั้งหน้าและหลัง ช่วยให้รถมีเสถียรภาพมากขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ Frontier ใหม่สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุด 635 กิโลกรัมในรุ่น 4 Wheel Drive S และสามารถลากจูงโหลดที่มีน้ำหนักสูงสุดได้ถึง 2,944 กิโลกรัม โดยมีระบบช่วยควบคุมการส่ายของรถพ่วงเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อย ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงจะมีจำหน่ายเป็นออปชั่น นิสสันทำตลาด Frontier ใหม่ใน 2 รุ่นตัวถัง คือ King Cab และ Crew Cab โดยมีกระบะท้าย 2 ขนาด คือ 5 และ 6 ฟุต ส่วนเทคโนโลยีความปลอดภัย ได้แก่ กล้องช่วยมอง 360 องศา ระบบความปลอดภัย Safety Shield 360 ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาด้านข้าง และระบบความปลอดภัยอื่น ๆ อีกมากมาย ราคาจำหน่ายของ Nissan Frontier โฉมใหม่ ยังไม่มีการเปิดเผยในขณะนี้ โดยคาดว่า Nissan จะประกาศราคาออกมาอย่างเป็นทางการ ในช่วงที่จะเริ่มมีการจำหน่าย ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์หรือกลางปี 2021 นี้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ